สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง AnswerTarot นะครับ คุณอยากรู้ไพ่อยากตอบนะครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับกัลยาณมิตรทุกคนที่ยังติดตามรับชมรับฟังช่องผมเสมอนะครับ ขอบคุณทุกๆการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแม้กระทั่งเม้นเป็นกำลังใจนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ วันนี้นะครับผมจะอ่านแรนดอมที่ 196 ให้ทุกคนได้รับฟังกันนะครับ การอ่านแรนดอมของช่องผมเนี่ยจะเป็นการหยิบไพ่ทาโร่ออกมาหนึ่งสำรับ ตัดพลังงานไพ่ออกครึ่งหนึ่งเล่าสถานะเหตุการณ์ความสัมพันธ์ของคนคู่หนึ่งนะครับ ไม่ทราบว่าจะเป็นอดีตปัจจุบันหรืออนาคตระหว่างคุณกับเขานะครับ ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณอย่างสูงในการรับชมด้วยนะครับ วันนี้ใช้ไพ่มอร์แกนในการอ่านนะครับ มีไพ่สำรับนี้สำรับเดียวเลยนะ แล้วก็ลัคนาราศีตัวเลขที่เกี่ยวข้องผมจะใช้ไพ่ เช็คอีกชุดหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะอ่านเรื่องราวของระดับวันนี้กันเนี่ย ขอเช็คตัวเลข ก่อนนะครับ วันนี้ไม่มีตัวหนังสือนะ มีตัวเลขกับลัคนาราศีที่เกี่ยวข้องหรือช่วงเดือนช่วงวันที่เกี่ยวข้องนะครับ มาดูกัน ขอดูตัวเลข6ใบนะครับ เลขที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขานะ ออกมาเองนะครับ เลข4เลข0เลข4นะครับ เลข5เลข8เลข6ครับ เลข1ผสมตัวเลขดูนะครับ เลขเหล่านี้อาจจะเป็นเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ เลขท้ายบัตรประชาชน เลขท้ายทะเบียนรถนะครับ พ.ศ.เกิดอายุนะครับระหว่างคุณกับเขาใช้เสื้อกางเกงนะ หรือจะเป็นวันก็มีวันพุธนะครับ วันพฤหัส วันศุกร์ วันอาทิตย์นะครับ ที่เกี่ยวข้องระหว่างคุณกับเขาลองดูว่ามีอะไรที่เกี่ยวข้องไหม อาจจะเป็นทรายในวันเจอกัน หรือเป็นเลขที่เกี่ยวข้องลองดูนะครับ ต่อไปจะเป็นลัคนาราศีนะครับ หรือวันที่เกี่ยวข้องเพิ่มเติมนะ พฤษภนะครับ พฤษภาคม มีน มีนาคมนะครับ คนที่เกิดวันเสาร์ครับ เมษครับ ราศี เมษนะ เมษายนนะครับ ธนู เดือนธันวาคมหรือธนูนะครับ มังกรนะ ลองดูว่า มีอะไรเกี่ยวข้องในสิ่งเหล่านี้หรือไม่นะครับ ลองดูนะ โอเค มา เป็นวันเป็นเดือนคบกันเลิกกันได้หมดนะครับ ลองดู โอเค ขอเช็คพลังงาน ของ Random ที่196ก่อนนะครับ6ใบแรกนี้อาจจะเป็นพลังงานของ Random หรือเป็นพลังงานระหว่างคุณกับเขาก็ได้นะครับลองดูนะ โอ้โห5ถ้วยใบแรกเลยนะครับ โอ้โห5ถ้วย5ดาบเอาเข้าไป5ถ้วย5ดาบ6เหรียญ9เหรียญ Temperance ใต้สำรับเป็นคุณเราจะนึกใจว่าอย่าขึ้นเลข5นะ นึกใจว่าอย่าขึ้นเลข5อีกนะ ไพ่ใต้สำรับเป็น5เหรียญ ความสัมพันธ์นี้ เนี่ยดูดิ5ถ้วย5ดาบ5เหรียญน่ะ คือผมยังไม่เห็นว่าคุณกับเขามีการเลิกลากันหรือยังนะครับ แต่ว่าพลังงานที่ไพ่ขึ้นตรงนี้ ไพ่บอกว่าความสัมพันธ์นี้เป็นความสัมพันธ์ที่เอาเปรียบซึ่งกันและกัน ไม่รู้ว่าเอาเปรียบจากทิศทางไหนแต่เป็นความสัมพันธ์ที่เอาเปรียบกันและกันมีคนคนหนึ่งอ่ะที่ให้แต่คนคนหนึ่งที่ได้ประโยชน์ แล้วอีกคนที่ เสียประโยชน์อ่ะพยายามจะอยู่ให้ได้พยายามจะเปลี่ยนแปลงพยายามจะแบบ เขาเรียกอะไรดีอ่ะ ไม่โดนเอาเปรียบบางอย่างในความสัมพันธ์อ่ะ พยายามเปลี่ยนอ่ะ แต่ไม่ได้ เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะใจอ่อน ใจอ่อนแล้วก็ให้กับเขาทำให้กับเขาทนให้กับเขาเสมอเลย นี่คือสิ่งที่ผมตอบได้จากไพ่6ใบแรกเพราะความสัมพันธ์นี้มีคนคนหนึ่งที่โดนเอาเปรียบมากๆแล้วก็รู้สึกไม่โอเคมากๆแต่ ด้วยความที่ว่ารักเขามากอ่ะ แล้วก็ คิดว่าความดีของตัวเองจะสามารถเปลี่ยนเขาได้ ก็เลยทำให้กับเขาก็เลยยอมให้กับเขาจนบางทีอ่ะตัวเองรู้สึกบาดเจ็บรู้สึกไม่ไหวอ่ะ แต่ก็ต้องมาเยียวยาบาดแผลด้วยตัวเอง มันเป็นความสัมพันธ์ครึ่งๆกลางๆเป็นความสัมพันธ์ที่มัน ไม่ได้มีความสุขขนาดนั้นอ่ะ จากไพ่เซตเนี้ย มีคนหนึ่งที่มีความสุขมากที่มีคนคนหนึ่งอยู่แต่อีกคนหนึ่งอ่ะไม่ได้มีความสุขเลยที่มีอีกคนหนึ่งอยู่แต่ว่า ไม่อยากจะเสียไปเพราะรู้สึกว่าความดีของตัวเองสามารถเปลี่ยนเขาได้ นี่คือสิ่งที่ผมบอกได้จากพลังงานตรงนี้นะครับไม่รู้เป็น intro หรือเป็นพลังงานระหว่างคุณกับเขานะ เลขเพิ่มเติมบนหน้าไพ่เลข5ขึ้นเยอะมากครับ เราไปฟัง Angel Number เลข5หรือว่า Random วันนี้อยากบอกอะไรกับคุณนะ ตอง5นะครับไปฟังดูนะขึ้นชัดมากนะครับเลข6เลข9นะเลขหินหยางนะครับ14ที่ขึ้นเพิ่มเติมลัคนาราศีเพิ่มเติมมีธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุลมกุมเมถุนตุลธาตุดินพฤษภกันมังกร ลัคนาราศีธนูเนี่ยย้ำ2ครั้งนะครับ อ่ะ มาดูกันว่าเรื่องราวจะเป็นยังไง ไพ่แฟดบ่อยนะแป๊บนึงนะครับ โอเคมา เริ่มนะ คุณได้ไพ่ Hierophant เหรอ ไพ่สามใบนี้หือเนี่ยเพราะอะไรรู้ป่ะไพ่แรงหมดเลยครับ คือสิ่งที่ผมบอกได้กับตัวตนของคุณอะ Hierophant นะคุณเป็นคนที่ศรัทธาในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะ แล้วการอ่าน random ในวันนี้เป็นการอ่านในช่วงของคเนศจตุรถีด้วยนะครับโดยเฉพาะองค์พ่อพิฆเนศ สิ่งที่ผมบอกได้กับคนกองนี้คือ ไพ่ The Wheel of Fortune ก็เลข10นะครับเห็นปะ บอกอย่างนี้ ใน10วันนี้ อันนี้บอกผ่านแรนดอมนี้นะครับใน10วันนี้ถ้าคุณขอพรเรื่องความรักกับองค์พ่อ เป็นความรู้สึกที่แทรกเข้ามานะครับ ถ้าคุณเคยขอพรกับองค์พ่อเกี่ยวกับเรื่องความรักหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกคนเกี่ยวกับเรื่องของความรักนะครับคนที่เข้ามาฟังนะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ท่านจะ จัดสรรและนำพาคนที่เป็นโชคชะตาและพรหมลิขิตให้เจอได้กับคุณไม่รู้ว่าทำไมถึงเปิดมาแล้วเป็นเรื่องของคุณ ในวันนี้นะครับ คือเปิดมารู้สึกเลยว่าเนื้อเรื่องอะ ที่จะเล่าต่อไปเนี้ย มันเป็นการเล่าพลังงานระหว่างผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ที่จะเกิดขึ้นกับคุณอะ เพราะว่าไพ่บอกว่าตัวของคุณน่ะ คุณเชื่อในพลังงานของสิ่งศักดิ์สิทธิ์และคุณก็ชัดเจนกับตัวเองว่า อะไรเป็นสิ่งที่ดีอะไรเป็นสิ่งที่ไม่ดีคุณพร้อมจะจัด จะตัด และคุณคาดหวังว่าตัวคุณจะเจอคนที่โชคชะตานำพามาให้กับคุณซึ่งมันจะเป็นแบบนั้นนะครับ ฝั่งของคนคนนี้เนี่ย Wheel of Fortune จัดเป็น The Hierophant เนี่ยคนคนนี้เขาไม่เชื่อในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เท่าไหร่ แต่เขาเชื่อในเรื่องของพรหมลิขิต คนคนนี้นะเขาเชื่อในเรื่องของกฎของแรงดึงดูดบางอย่างเหมือนกัน นะครับมาดูว่าไพ่จะเล่าอะไร เห็นไหมคุณได้ไพ่10ถ้วย เขาได้ไพ่10ไม้ Strength เรามองว่าคนคนนี้ เขาเคยมีพันธะบางอย่างมาแล้วครับเคยมีครอบครัวมาแล้วหรือเคยจะแต่งงานมาแล้วด้วยซ้ำแต่ว่า Strength เนี่ย การที่เขาจะมีความสุขตรงนั้นการที่เขามีครอบครัวตรงนั้นบางอย่างนะครับกับคนคนนี้นะ เขา เรียกอะไรดีอะคนคนนี้ ความรู้สึกผมนะจากไพ่เซตนี้คนคนนี้อาจจะเป็นคนโดนบังคับให้ต้องมีครอบครัวหรือถูกจัดสรรจากครอบครัวให้ต้องแต่งงานบางอย่าง แล้วตัวเขาเองอะรู้สึกไม่อยาก commit อีกเพราะว่า เขาไม่อยากโดนบังคับจากใครอีกแล้วในเรื่องของความรักอะคนคนนี้นะครับแต่ตัวของคุณเนี่ย10ถ้วย Strength กับ10ไม้คุณเองคุณก็ไม่อยากพยายามให้ตัวเองอะ มีความรัก ทั้งที่คุณต้องการใครสักคนนะแต่คุณอยากให้มันมีใครเข้ามาเองเพราะว่าตอนนี้ตัวคุณเนี่ย10ถ้วย Strength 10ไม้เนี่ยคุณรู้สึกว่า ถ้าคุณจะมีความสุข คุณจะต้องไม่พยายามจะต้องไม่กดดันจะต้องไม่แบบเขาเรียกอะไรดีอะ จะต้องไม่พยายามเพื่ออยากจะมีบางอย่างคุณรู้สึกว่าความสุขคือการไม่พยายาม กับทุกความสัมพันธ์ที่คุณจะมีนี่ความรู้สึกของคุณนะครับ7ไม้ Reverse เขาได้ไพ่ Death Page of Pentacle ตัวคุณเนี่ยกับการเปลี่ยนแปลงด้านความสัมพันธ์บางอย่างที่ผ่านมาของคุณเนี่ย เราไม่รู้ว่าคุณมีการเลิกหรืออะไรบางอย่างแล้วหรือยังนะครับแต่ว่าตัวของคุณเนี่ย มีเขาเรียกดีเจ็ดไม้เด็กถือเหรียญแล้วก็เดทเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นในตัวของคุณที่คุณไม่อยากจะเปลี่ยนแปลงมันแต่คุณก็ต้องเปลี่ยนเพราะ คุณรู้สึกว่าคุณทำไปคุณสู้ไปบางอย่างคุณก็ไม่ได้อะไรจากเหตุการณ์นั้นหรือสิ่งนั้นหรือความสัมพันธ์ตรงนั้นคุณก็เลยเลือกจะเปลี่ยนมาแต่ตัวของเขาเนี่ยมันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับเขาเพราะเขารู้สึกว่าเขาเหนื่อยมาก กับความสัมพันธ์บางอย่างของเขา นะครับ3ถ้วย Queen of Wands คือพลังงานตรงนี้ คือผมเดี๋ยวนะผมขออนุญาตเปิด แทรกอย่างนี้เลยนะ ขอถามว่าคนคนนี้เป็นคนเก่าหรือคนใหม่ หนึ่งถ้วยเด็กถือดาบชาดอทคนคนนี้เป็นคนใหม่นะครับ Ace of Cups เห็นปะ คนใหม่ จริงๆพลังงานบอกผมเป็นคนใหม่อยู่แล้วแต่ผมพยายามจะถามว่าเป็นคนใหม่หรือเปล่าเพราะเราเช็คพลังงานอ่ะมันเป็นพลังงานคนที่มันเคย toxic กันใช่ปะดังนั้นคนคนนี้เป็นคนใหม่นะครับมีสองกรณี สองกรณีได้ไหมถามก่อน สองกรณีได้ครับสองถ้วยขึ้น สองกรณีคือเป็นคนเก่าที่กลับมาเป็นคนใหม่กับเป็นคนใหม่จริงๆเลยนะครับพอไพ่สองถ้วยออกมายืนยันว่าได้นะ อ่านต่อนะครับ คือ Queen of Wands เนี่ย Page of Cups 3ถ้วยคุณอาจจะได้เจอเขาในแวดวงของเพื่อนหรือสังคม หรือแบบ เด็กถือถ้วยอ่ะคุณไปทำอะไรที่คุณชอบบางอย่างอยู่อ่ะความชอบของคุณดึงดูดคุณไปทำอะไรอ่ะหรือความสนใจของคุณดึงดูดคุณไปทิศทางไหนคุณจะได้เจอคนคนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นคนใหม่หรือคนเก่าที่เป็นเวอร์ชั่นใหม่ก็ได้นะเพราะว่าไพ่ของฝั่งเขาเป็นไพ่ Queen of Wands เรามองว่าเขารอเจอคุณ มันเป็นไพ่ของการที่เขารอเจอคุณน่ะแล้วเขารู้ว่าเขาจะได้เจอคุณจากทิศทางไหนแล้วเขารอจะเจอคุณ แล้วเขาจะได้เจอคุณ นะครับแต่การเจอกันในช่วงแรกระหว่างคุณกับเขาในเซตไพ่3ใบนี้มันจะมีการพูดคุย เขาจะไม่ได้พูดกับคุณตรงๆนะครับเขาจะพูดผ่านเพื่อนคุยกับเพื่อนคุณแล้วก็แบบดูปฏิกิริยาของคุณบางอย่าง นะครับ จากไพ่เซตนี้ Empress Reverse 9ไม้ แล้วพอมันมีการพูดคุยระหว่างที่เขาคุยกับเพื่อนของเขาของคุณเนี่ยคุยผ่านแล้วก็ดูคุณอะไรประมาณนี้ตามพลังงานนะครับ เขาจะรู้สึกว่าคุณ Empress Reverse คุณไม่พร้อมคุณไม่อยากจะเป็นคนที่มีเขาในชีวิต เขารู้สึกว่าคุณตั้งกำแพงและคุณเปลี่ยนไปแม้กระทั่งคำคิดการพูดอะไรบางอย่างแบบนี้ ดังนั้นถ้าเกิดเป็นพลังงานแบบนี้นี่คือพลังงานคนที่เขาเคยรู้จักคุณมาแล้วนะครับนะเพราะว่าถ้าเกิดเป็นคนใหม่เนี่ยเขาต้องไม่มีกำแพงกับคุณ มากขนาดนั้นแต่ถ้าเป็นคนใหม่เลย 100% อีกพลังงานหนึ่งที่เข้ามาแทรกเนี่ยเขาจะรู้สึกว่าการพูดคุยกับคุณน่ะเขาต้องคิดหนักมากๆเพราะเขารู้สึกว่าคุณไม่พร้อมที่จะมีใคร แต่เขาถูกใจคุณนะ เรามองว่าคนคนนี้ถูกใจคุณก่อน นะครับ6ไม้2เหรียญ8เหรียญ ขอพูดพลังงานคนเก่าก่อน เขารู้สึกว่าการกลับมาของเขาอะ เขาต้องจริงจังและชัดเจนมากเขาถึงจะเข้ามาในหัวใจคุณได้ เข้ามาในความรู้สึกคุณได้แต่ตัวของคุณอะคุณรู้สึกว่าการกลับมาเจอกันระหว่างคุณกับเขาอะคุณไม่ได้รู้สึกกับเขาเหมือนเดิม คุณโฟกัสในเรื่องของผลประโยชน์หรือการเงินการงานบางอย่าง คุณไม่ได้โฟกัสเรื่องความรักของเขา นะครับแต่ ถ้าเป็นพลังงานคนใหม่เลยนะคนคนนี้ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณน่ะอยากทำงานในความสัมพันธ์ ถ้าเป็นคนใหม่นะครับ คุณน่ะ มีความรู้สึกอยากทำงานในความสัมพันธ์ทั้งที่ตัวเองอ่ะ ไม่ได้อยากมีความรักขนาดนั้นแต่พอเจอคนคนนี้คุณจะอยากมีความรักอีกครั้ง King of Wands 9ดาบ Lover เห็นปะ ไพ่ Lover ขึ้นตรงกลาง ความรู้สึกในความสัมพันธ์นี้ เขาอะทำให้คุณอยากมีรักอีกครั้งหนึ่งนะครับกับคนใหม่ก่อนนะ เพราะว่า ตัวของคนคนนี้ ในเรื่องอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกว่า คุณไม่ชอบเขาไม่ทำเขาจะรู้ว่าคุณชอบอะไรแสดงว่าเขาจะต้องเก็บข้อมูลเกี่ยวกับคุณมาสักพักหนึ่งการ Queen of Wands กับไพ่3ถ้วยเมื่อกี้เนี่ยเรามองว่าเขาจะมีการสืบเรื่องคุณหรือศึกษาเรื่องราวของคุณมาระดับหนึ่งถึงจะได้เข้ามาพูดมาคุยหรือสานสัมพันธ์บางอย่างกับคุณแต่ถ้าเป็นคนเก่าเนี่ย คนคนนี้ไม่ทำเรื่องเดิมๆเพราะอยากเป็นคนใหม่เพื่อให้คุณเชื่อใจเขาได้ ตัวคุณเองคุณรู้ว่า King of Wands คุณรักอย่างมีเหตุและผลคุณไม่จู่โจม King of Wands เป็นคนที่ฉลาดเปลี่ยนแปลงคำพูดบางอย่างคุณไม่ได้โชว์ด้านว่าคุณไม่ได้ต้องการอะไรกันนั้นไม่ต้องการเขาไม่ได้แบบเปิดรับหรือปิดอะไรอย่างเงี้ยคุณไม่ได้ต้องการปิดอะไรขนาดนั้นแต่ว่าเรามองว่าคุณจะมีวิธีดูว่าเขาจะเป็นยังไงกับคนเก่า Nine of Pentacles 7เหรียญ Hermit ระยะเวลาในการดูใจระหว่างคุณกับเขาจะไม่ต่ำกว่าเลข 9 ผมให้น้ำหนักถึง 9 อาทิตย์นะครับ นานสุดคือ 9 เดือน ในการที่คุณจะดูว่า 7 เหรียญเนี่ยเขาทำอะไรชัดเจนแค่ไหน อยากมีคุณมากแค่ไหน โดยที่คุณเองนะ Pentacle เนี่ย คุณไม่ได้มอบอะไรให้กับเขาเลยนะ นิ่งมากเลย พลังงานคุณคือนิ่ง พยายามนิ่งนะครับ พยายามจะไม่ให้มันเกินเบอร์ เกิน overload ไป ไม่ให้แบบมันแสดงออกชัดเจนไป แต่คุณก็มองเขาอยู่เหมือนกัน แต่มันมีเวลาของการทดสอบใจประมาณเลข 9 นะครับ The Star Nine of Pentacles Nine of Wands 3ไม้ แล้วในช่วงเวลา 3 เดือนที่มีการศึกษาดูใจกันเนี่ย ตามหน้าไพ่นะครับ ตัวของเขาอะ Nine of Wands 3ไม้ The Star ตัวเขาเองมีการวางแผนบางอย่างนะครับ เหมือนเขามีเส้นตาย กับความสัมพันธ์นี้กับคุณว่าเขาจะพูดคุยกับคุณอะแค่ไหน แล้วในเส้นตายที่มันจะเกิดขึ้นอะมันจะเป็นช่วงที่ The Star เนี่ย มันจะเป็นช่วงที่คุณอะเปิดเผยตัวตนบางอย่างให้เขาได้รู้ว่าโอเค คุณรู้สึกแบบไหน มันจะเป็นเส้นตายของเขาที่เขาขีดไว้แล้วคุณก็จะพอดีกับการเปิดเผยตัวเองเหมือนกัน เพราะว่า The Star 3ไม้กับไพ่ Nine of Wands เนี่ย ตัวคุณอะพอเวลาที่สานสัมพันธ์กันไปในช่วงเลข9เนี่ย คุณจะรู้สึกคุณรอคอยเขาในทุกๆคำพูดการกระทำของเขา แต่ว่าคุณน่ะเองอาจจะรู้สึกว่าคุณไม่ได้รู้สึกมากเกินไปหรอก คุณไม่ได้แสดงออกมากเกินไปหรอก แต่จริงๆแล้วอ่ะคุณแสดงออกมาก แต่ความรู้สึกของคุณอ่ะคุณจะรู้สึกว่าคุณทำพอดี เข้าใจไหมครับ เหมือนใจมันจะแสดงออกมากเกินไปจากตัวเราอะหลอกตัวเองว่าไม่ได้แสดงออกมากเกินไป แต่คุณไปเกินการกระทำแล้วอะนะครับ กับความรู้สึกที่เขาเห็นนะ เพราะคุณรู้สึกว่าเอาอย่างนี้ไพ่บอกอย่างนี้เลยนะว่า พอช่วงจะคือมันมีเวลาพูดคุยกันเลข9ใช่ไหมแต่ในช่วงประมาณเลข6อ่ะตัวคุณจะรู้สึกว่าถ้าคุณช้าไปกว่านี้คุณกลัวเขาหายไป พลังงานของคุณนะถ้าคุณช้าไปกว่านี้คุณเลยกลัวเขาหายไปคุณรู้สึกว่าคุณเลยต้องชัดเจนบางอย่างหรือเปิดเผยบางอย่างให้เขารู้สึกว่าคุณไม่ได้อยากเสียเขาไปอยากให้เขาอยู่ตรงเนี้ยอยากให้เขาอยู่ตรงนี้กับคุณไปเรื่อยๆแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยตัวเขาเองอ่ะเขาเลยรู้สึกว่าโอเคเขาไม่เหนื่อยในความสัมพันธ์แล้วเขารู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันมีปลายทางแล้วเพราะว่าตัวของคุณเริ่มแสดงหรือ response อะไรบางอย่างให้เขาเห็นนะครับ7ดาบ reverse The World 5เหรียญสิ่งที่คุณไม่อยากเสียคนคนนี้ไปเพราะว่าคนคนนี้ทำให้คุณรู้สึกว่าคุณไม่เหนื่อยอ่ะคุณได้รับการดูแลที่ดีอ่ะคุณไม่ต้องมากังวลไม่ต้องมา toxic บางอย่างอ่ะแล้วเขารู้สึกว่าเขาเป็นความสุขเป็นความสมบูรณ์ของคุณตัวเขาเองอ่ะเขาก็รู้สึกว่าไม่อยู่กับคุณแล้วเขาอยากเป็นคนที่ดีขึ้นอยากเป็นคนที่มีความสุขในเรื่องของการเงินฐานะบางอย่างและมีอะไรเขาก็อยากบอกคุณทุกอย่างเหมือนกันมันเป็นความสบายใจที่มีกันและกันก็เลยต้องเปิดเผยความสัมพันธ์ขึ้นมานะครับมาดูไพ่เซตต่อมานะเห็นปะสี่ไม้ขึ้นฝั่งคุณเลย1ไม้ Queen of Swords แม้คนทั้งคู่อ่ะ จะไม่รู้ว่าในความสัมพันธ์ที่ เริ่มต้นกันอ่ะ มันจะเป็นยังไงแต่ตัวของคุณสี่ไม้คุณรู้สึกว่าณวันนี้ คุณอยากเริ่มต้น และไม่อยากคิดถึงเหตุผลอะไรมากมายเกินไปอยากเอาเรื่องของความรู้สึกมาเป็นที่ตั้งแล้วว่าณวันนี้ตอนนี้ฉันอยากมีคนคนนี้อยู่ในชีวิต ส่วนตัวเขาอ่ะหนึ่งไม้ Queen of Swords Reverse นะครับแล้วก็สี่ไม้เขาไม่คำนึงถึงเหตุผลใดๆเหมือนกันครับ ไม่กังวลสิ่งใดเลยอ่ะเพราะว่าอยากมีคุณคนคนนี้ อยู่ข้างเขาเพื่อได้พักในความสัมพันธ์นี้ด้วยกัน Emperor เพราะว่า ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะครับเมื่อคุณสองคนได้ใช้ชีวิตหรือได้อยู่ด้วยกัน คุณจะมีความรู้สึกว่า Emperor คุณอยากปกป้องความรู้สึกซึ่งกันและกันในทุกๆทิศทางในความสัมพันธ์นี้ นี่คือสิ่งที่บอกได้กับ Random ที่196 นี้นะครับ ผมไม่รู้ว่าเป็นพลังงานของคนเก่าหรือคนใหม่นะแต่เลขหรืออะไรที่เกี่ยวข้องก็บอกไปแล้วในช่วงแรกนะครับนี่คือสิ่งที่บอกได้กับ Random นี้ทั้งหมดนะ โอเคอ่ะ มาดูไพ่ Angel Answer นะครับกับ Angel Therapy กันว่ามีอะไรที่ไพ่ชุดอื่นจะบอกได้เกี่ยวกับ Random นี้บ้างนะครับ Up to you นะครับแล้วแต่คุณ รางวัล Remain Positive นะครับไพ่สามใบนี้บอกว่าความสัมพันธ์นี้เรื่องราวนี้มันเป็นของคุณมันเป็นรางวัลของคุณถ้าคุณคิดบวกกับมันนะครับ Romance Angel ครับ Love yourself first เมื่อคุณรักตัวเองอย่างเต็มที่การแต่งงานจะเกิดขึ้น เห็นปะ Let your friend help you ผมพูดถึงเพื่อนใช่ไหมเราไพ่เพื่อนก็ออกผมมองว่าเพื่อนจะเป็นจุดสำคัญในการที่คุณกับเขาจะได้เจอกันนะจะมาทางเพื่อนนะครับ มาดูไพ่ Angel Therapy นะครับเทวดารักษาอะไรคุณนะ Angel for Help เนี่ยไพ่ใบนี้เราพูดไปแล้วถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เนาะในช่วงคะแนนตัวนาทีแล้วก็ไพ่องค์พ่อไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ออกในคู่แรกสามใบแรกเลย คือคนคนนี้เป็นโชคชะตาเป็นจักรวาลเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพามาให้คุณกับเขาได้เจอกัน ถ้าคนเก่าของคุณเป็นพลังงานคนที่ดีแล้วแล้วเขายังมีบุญสัมพันธ์กับคุณเขาจะกลับมาแต่ถ้าเป็นคนที่คนใหม่เลยแสดงว่าคนเก่าของคุณไม่มีบุญสัมพันธ์กับคุณแล้ว สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลครูบาอาจารย์จะนำพาคนใหม่ให้กับคุณเพราะว่าไพ่ใบนี้ไพ่ถามว่าคุณได้ร้องขอความรักตรงนี้หรือสิ่งที่ดีตรงนี้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใช่หรือไม่เพราะไพ่แบบนี้ไพ่ใบนี้กำลังบอกเลยว่าท่านกำลังนำพาสิ่งดีๆที่คุณปรารถนาเข้ามาให้กับคุณตามคำสัญญาที่คุณได้ให้เอาไว้หรือขอพรเอาไว้ นะครับไพ่ใบนี้ชัดมากนะ โอเค ขอเปิดไปสุดท้ายนะครับเป็น Message of Mermaid นะครับ มีสิ่งใดที่ผมจะบอกกับคนที่เข้ามาฟังคลิปนี้โดยเฉพาะเลยนะครับเป็นพลังงานที่คุณควรมีหรือควรรู้ว่าตัวเองควรทำให้มีนะครับขอหนึ่งใบ คุณพร ผมพูดหลายครั้งมากๆกับไพ่ชุดเนี้ย Angel เนี่ย Message of Mermaid เนี่ยในช่วงของสเทกจุลถีเนี่ยผมได้ไพ่พรบ่อยมาก ดังนั้นถ้าคุณศรัทธาในบารมีองค์พ่อคุณขอพ่อเลยเรื่องความรักถ้าคุณอยากมีความรักที่ดีนะ ขอเลยครับ หนูฉันผมอยากมีความรักที่ดีขอพ่อประทานคนที่เป็นคนรักเข้ามา support ชีวิตมาดูแลซึ่งกันและกันขอเป็นคนที่ดีและไม่หักหลังซึ่งกันและกันเข้าใจกัน ขอพ่อจงประทานความสำเร็จในเรื่องความสัมพันธ์นี้ให้กับฉันผมหนูด้วยนะครับนะคะแค่นั้นเองครับ ไพ่พรออกอีกแล้ว ผมหนีไม่พ้นเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์จริงๆนะในช่วงนี้ จ่อให้อ่านไพ่ความรักแค่ไหนก็จะมีไพ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์แทรกเสมอเลย ดังนั้นท่านอยู่กับทุกคนและทุกลูกดวงทุกคนที่ผมเชื่อว่าลูกดวงผมทุกคนที่ได้มาฟังคลิปนี้หรือใครผ่านมาฟังคลิปนี้ คุณเป็นลูกรักของสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุณเป็นคนที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ดูแล ผมเชื่อแบบนั้นนะครับพลังงานประมาณนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่อยากร่วมบุญกฐินนะครับที่วัดลำบัวลอยนะที่ผมจะไปทอดกฐินที่วันที่19พฤศจิกายนนะครับตอนนี้มีเจ้าภาพรวบรวมท่านหนึ่งที่เป็นเจ้าภาพเครื่องปัจจัยหรือองค์ประกอบกฐินครบแล้วนะครับเหลือเป็นค่าเงินเข้าวัดนะครับหรือเป็นค่าเดินทางค่าที่พักใครก็อยากสนับสนุนส่วนไหนก็ ทักมาบอกแอดมินได้นะครับผมจะทำที่จังหวัดนครนายกนะครับใครอยาก support ส่วนไหนก็ทักเข้าบอกแอดมินได้ตอนนี้มีคนร่วมบุญมาแล้วประมาณ 40,000 กว่าบาทแล้วนะครับอนุโมทนาบุญกับบุญใหญ่ของทุกคนด้วยเดี๋ยววันไหนใกล้ๆกฐินเนี่ยเดี๋ยวผมจะเปิดไพ่ให้ว่าบุญของการทำกฐินจริงๆแล้วมีอะไรที่แนะนำหรือมีอะไรที่เปลี่ยนแปลงชีวิตคุณได้บ้างด้วยนะครับยังไงก็ใครอยากร่วมบุญนะครับอย่าลืมนะ ช่วยแชร์เป็นสะพานบุญบอกเพื่อนๆด้วยก็ได้นะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ